กับเจ้า Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบหก ของแต่งให้มาแบบคุ้มๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คสปริงนะครับ แม็ก สิบเจ็ด นิ้วยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มิชลิน Pilot Sport ด้วยนะครับ ใหม่กิฟถอดด้ามเลย สวัสดีครับ ผมเอก ห้าสิบเก้า ออโต้นะครับ เราก็อยู่กันที่นี่เช่นเคย โชว์รูมจำหน่ายรถมือสองครับ รถดีมีคุณภาพที่สำคัญราคาไม่แพง ห้าสิบเก้า ออโต้คาร์ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กับเจ้า Honda Civic หนึ่งคันที่แบบว่าน่าสนใจมากนะครับ ของแต่งก็คุ้มแล้วนะ กับราคาตั้งขายเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ในช่อง YouTube ของเราหน่อยนะครับก็สำหรับในคลิปนี้อยู่กับนี่ Honda Civic ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ตัวปี สองพันสิบหก รถสวยๆ มือเดียวนะสำหรับคันนี้นะครับ เช็คศูนย์ตลอดนะ มาอยู่แสนกับ สี่หมื่นกว่าโล ของแต่งมีอะไรบ้างใช่ไหม เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนยาง เปลี่ยนสปริงนะครับ ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ยางเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่กิฟเป็นยางมิชลิน Pilot Sport ด้วยนะนะครับ มูลค่าของแต่งก็เป็นแสนแล้ว เดี๋ยวไปดูรายละเอียดดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยตรงไหนบ้างมาครับ
Oh my god. You made a song just for TikTok? <laughs> What are you, a simp?
Babe, you always on my guest list.
No.
Got Hulu Plus, don't need no Netflix.
No.
Don't make me beg, I'm feeling desperate. So please don't say no, oh, oh, please don't say no.
No.
เรามาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับ Honda Civic โฉม FC ตัวนี้นะ ด้านหน้าออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ภายใต้คอนเซปต์ของเขาก็ Solid Wing Face นะครับ ดูดุดันกระจังหน้าเนี่ยยาวตั้งแต่ฝั่งซ้ายจรดฝั่งขวาที่เป็นแบบสีเงินนะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้าของเขาก็เป็นแบบเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับ เรามาดูด้านล่างก็มีไฟตัว fog lamp หรือว่าไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับด้านหน้าดูสวยดุดัน แล้วก็ตัวรถเป็นสีดำด้วยเนี่ยดูดุแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆนะครับ ไล่มาดูในส่วนตัวด้านหลังนะครับสำหรับ Honda Civic ตัวนี้นะ ออกแบบมาสวยอยู่แล้วนะ ในส่วนของตัว Civic เนาะดูสปอร์ตมากๆ มีตัวสปอยเลอร์หลังติดมาให้นะครับ กระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้าพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ ตัวด้านล่าง ในส่วนของตัวกันชนนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะ ซึ่งสามารถมองได้ถึง สามแบบเลยด้วยกันนะครับ ก็ครบครันกระเถิบมาในส่วนของตัวกันชนด้านล่างก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเงินทำให้ด้านหลังดูสปอร์ตมากๆนะครับ ตัวไฟท้ายนะครับก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับมีท่อนำแสงที่เป็นแบบ fiber optic สวยๆเลยนะแล้วเปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับอ่าสวยๆคันนี้นะครับรถไม่เคยติดแก๊สใช้น้ำมันล้วนๆนะครับที่พิเศษตัวนี้มีตัว base box ติดมาให้ด้วยนะครับก็ครบครันน่าน่าซื้อน่าใช้นะสำหรับตัว Honda Civic ตัวนี้ครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับสำหรับ Civic คันนี้นะสวยๆนะครับลูกค้าที่สนใจยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะสำหรับตัวนี้มาดูด้านข้างหน่อยดีกว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากล้อแม็กนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายสวยนะแล้วก็ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบใหม่กิฟเลยถอดด้ามนะเป็นยางมิชลินตัว Pilot Sport นะครับตัวนี้ตัวนี้เนี่ยมูลค่าก็ สองหมื่น กว่าบาทแล้วนะเฉพาะแค่ยางชุดนี้นะครับยังได้ช่วงล่างนะครับตัวโช้คกับสปริงเนี่ยอีก ห้าหมื่น กว่าบาทแล้วก็มีการ set camber ด้านหลังให้ด้วยนะทำให้ตัวยางไม่กินยางนั่นเองนะครับเบ็ดเสร็จนะแต่งไปเนี่ยร่วมๆแสนคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะในส่วนของตัวด้านข้างนะครับไล่เรียงมาดูมีอะไรเพิ่มเติมบ้างสำหรับคันนี้นะออปชั่นติดรถมาก็กระจกมองข้างสีดำที่เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวนะกุญแจเป็นแบบรีโมทแล้วก็สามารถสตาร์ทได้จากรีโมทด้วยนะออปชั่นตัวนี้ เราเข้ามาดูในส่วนตัวภายในนะครับสำหรับ Honda Civic คันนี้นะก็ภายในนะครับตัวนี้เนี่ยดูสปอร์ตอยู่แล้วนะครับก็สำหรับธีมภายในก็เป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับกับตัวแผงประตูเนี่ยเป็นสีเบจนะครับ cutting เบาะเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับมีการตกแต่งด้วยลายแถบที่เป็นลายคาร์บอน Kevlar ในส่วนของตรงกลางนะสวยๆทำให้ ตัวเบาะดูสปอร์ตมากๆนะครับด้วยรูปทรงของเขาก็ดูสปอร์ตอยู่แล้วล่ะ มีออปชันอะไรบ้างมาไล่เรียงกันเลยดีกว่านะสำหรับ Civic คันนี้ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล เพราะฉะนั้นออปชันมาก็ค่อนข้างจะครบครันนะสำหรับการใช้งาน push start มีมาให้นะครับสำหรับคันนี้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานแล้วก็พับเก็บด้วยไฟฟ้าในส่วนของกระจกมองข้างแล้วก็ปรับมุมด้วยไฟฟ้านะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบสามก้านนะ multifunction นะครับมีตัว cruise control มาให้นะครับสามารถรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยนะผ่านช่องทางการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนั่นเองนะครับ มาดูที่ตัวแผงเรือนไมล์ที่ออกแบบมาค่อนข้างสปอร์ตนะครับของเขาเป็นหน้าจอเอ่อที่แสดงฟังก์ชันการใช้งานหรือว่า เอ็ม ไอ ดี เป็นแบบหน้าจอสีลายกราฟิกนะ ที เอฟ ที นะครับ ด้านขวาเป็นน้ำมันด้านซ้ายเป็นความร้อนส่วนจอตรงกลางเนี่ยของเขาก็เป็นลายกราฟิกนะครับที่บอกค่าตัวความเร็วของตัวรถกับตัววัดรอบที่เป็นแบบ เป็นเข็มดิจิตอลแต่ว่าเป็นลายกราฟิกดูสวยมากๆสำหรับคันนี้เนี่ยวิ่งอยู่ หนึ่งแสนกับสี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง บุ๊กครบกุญแจครบแล้วก็รถสวยแต่งมาเล็กน้อยนะก็ค่อนข้างจะ สวยแล้วก็สมบูรณ์พร้อมใช้งานแหละมาดูในส่วนของระบบ Infotainment ต่างๆดีกว่านะหน้าจอที่เขาให้มานะครับก็เป็นหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สั่งการทำงานเนี่ยผ่านการทัชสกรีนแล้วก็หรือว่าตัว cruise control ที่พวงมาลัยนะตัวนี้เชื่อมต่อการเชื่อมต่อต่างๆมีมาให้นะ ยู เอส บี สองช่องแล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้แล้วก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ด้วยนะรองรับการเชื่อมต่อแบบสมาร์ทโฟนแล้วก็ Apple CarPlay ด้วยตัวนี้นะครบครันครับ ตัวแสดงผลเนี่ยใช้ร่วมกับตัวชุดแอร์นะ การสั่งงานเนี่ยของชุดแอร์เขาก็ขึ้นที่หน้าจอตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็แอร์เป็นแบบออโต้นะตัวนี้เย็นเจี๊ยบเลยนะไล่ลงมาด้านข้างนะจะมีในส่วนของสวิตช์นะครับ พอร์ตเชื่อมต่ออยู่ด้านล่างในส่วนของตัวแผงคอนโซลนะครับแล้วก็ไล่ลงมาเป็นชุดเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มีปุ่ม econ สำหรับการใช้งานแบบประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับ มีตัวเบรกโฮมาให้แล้วก็เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะครับในส่วนของแผงคอนโซลเนี่ยของเขา trim ต่างๆที่เป็นแบบสีเงิน metallic สลับกับตัวลายที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับลายลายคาร์บอน Kevlar ทำให้ห้องโดยสารน่ะคันนี้ดูสปอร์ตมากๆนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆที่เขาให้มาก็ค่อนข้างจะครบครันนะไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยหรือว่า ตัวสายคาด belt นะครับ อีกนิดนึงในส่วนของกล้องมองหลังตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ เป็นแบบสามวิวก็คือสามารถ ดูได้แบบปรับองศาการมองได้ถึงสามแบบเลยด้วยกันนะซึ่งก็ค่อนข้างจะโอเคมากๆ เข้ามาดูในห้องเครื่องสำหรับเจ้า Civic FC คันนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ขนาดความจุก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์ Honda เป็นตัว iVTEC นะครับ ก็ตัวนี้ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับทำงานร่วมกับชุดเกียร์ที่เป็นเกียร์แบบ ซี วี ที ด้วยนะครับก็เรี่ยวแรงก็จัดจ้านนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญเติมได้ถึง อี แปดห้า เพราะฉะนั้นประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับในยุคราคาน้ำมันแพงๆแบบนี้ สภาพโดยรวมภายในห้องเครื่องค่อนข้างสวยนะครับสำหรับตัวนี้สะอาดสะอ้านดีแล้วก็รอยอาร์ครอยซีลต่างๆก็ยังอยู่ครบครับระบบเครื่องเกียร์ไฟฟ้าช่วงล่างต่างๆเนี่ยสมบูรณ์พร้อมใช้งานแน่นอนครับสำหรับเจ้า Civic ตัวนี้ครับ
I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much. Is it too much to ask that you be all mine? I never was good at sharing.
ดูรอบคันกันไปแล้วภายนอกภายในกันไปแล้วนะน่าสนใจมากๆนะกับ HondaCivic FC โฉมนี้นะครับ ข้างนอกดูสปอร์ตของแต่งก็ล้นๆแล้วก็เปิดขายราคาก็ไม่แพงด้วยนะถ้าสนใจยังไงนัดหมายเข้ามาทดลองขับกันได้นะครับ สำหรับโชว์รูมของเรา ห้าสิบเก้า Auto Car Gallery เนี่ยอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ครับ ใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ เปิดกันทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับ ก็สำหรับช่องทางการติดต่อนะ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้าสี่ สี่สี่สอง แล้วก็ หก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  นะครับ แล้วก็อีก สอง ช่องทางหน้าเพจ Facebook ห้าสิบเก้า Auto Car Gallery ฝากกดติดตามกันไว้สักนิดนึง แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ ห้าสิบเก้า Auto Channel นะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้สักนิดนึง แล้วก็จะมีรถสวยๆแบบนี้มารีวิวนะครับ ดูในคลิปต่อๆไปยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้สักหน่อยนะครับ ยังไงวันนี้ฝากไว้หนึ่งคันสำหรับ Honda Civic โสม FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบหก ครับ กับของแต่งล้นๆแบบนี้นะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ